ละครสั้น FC เรื่องครูใจร้ายกับนักเรียนตัวแสบ คุณครูอนง คุณครูวัยใกล้เกษียณ เธอมีนิสัยจู้จี้ขี้บ่นตั้งแต่สาวยันแก่ จนถึงตอนนี้ แกก็ยังบ่นไม่เลิก ทำให้นักเรียนทุกคนต่างไม่ชอบแก
ครูคะ ครูเรียกหนูทำไมคะ
นี่เธอยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ฉันบอกเธอกี่ครั้งแล้วกระโปรง ห้ามสั้นเกิน เธอใส่สั้นนี่
หนูก็ใส่ปกติ เหมือนเพื่อนๆเขาใส่ ไม่ได้สั้นเกินไปสักหน่อยนะคะครู
เธอเถียงฉันเหรอ ฉันเห็นไงว่ามันสั้น สั้นกว่าคนอื่น1 เซน เพราะฉะนั้นฉันจะทำโทษเธอ การเรียนของเธอก็แย่อยู่แล้วนะ ถ้าฉันหักจิตพิสัยของเธอไป ก็คงจะไม่เหลืออะไร
ได้โปรดเถอะค่ะครู อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ ให้หนูทำอะไรก็ได้ แต่อย่าหักคะแนนหนูเลยนะคะ ถ้าหนูตกขึ้นมา พ่อกับแม่ต้องตีหนูตายแน่ๆเลยค่ะ คุณครูคะ อย่าเลยนะคะ
รู้ว่ามันผิด ถ้าไม่ทำตั้งแต่ต้น เธอก็ไม่โดนแบบนี้หรอก
ครูคะ ขอร้องนะคะ คุณครู อย่าหักคะแนนหนูเลย ทำโทษอย่างอื่นแทนก็ได้นะคะ คุณครู
ซิทอัพ 500 ครั้ง
ครูคะ หนูว่า500มันจะเยอะไปนะคะ หนูกลัวว่า หนูจะหัวใจวายตายก่อนนะคะ คุณครู
เธอจะยอมหัวใจวาย หรือว่าเธอจะยอมให้พ่อกับแม่เธอตีตาย ก็เลือกเอาก็แล้วกันนะ ฉันไม่อยากจะพูดมาก ปิ่น เธอยอมทำตามแต่โดยดี แต่ในใจเธอก็คิดว่าคุณครูนั้นโหดร้าย และทารุณกับเธอเกินไป เห็นไหม เธอก็ไม่ตายนี่ ทำ500 ครั้ง ฉันก็ไม่ได้โหดเกินไปใช่ไหม วันหลังก็ทำตามกฎระเบียบและก็ตั้งใจเรียนด้วยนะ
ค่ะ คุณครู เฮ้ยเซ็งเป็ด น่าเบื่อชะมัดเลย มีครูแบบนี้
ตะกี้เธอว่าอะไรนะ พูดใหม่สิ
อ๋อ คือหนูพูดว่า ตอนกลางวัน หนูอยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ
อย่างนั้นหรอกเหรอ แล้วไป เฮ้ย เด็กห้องนี้ ห้องบ๊วย เรียนแย่ที่สุดในทุกระดับ เฮ้ย คุณครูพรทิพย์คะ คุณสอนนักเรียนของคุณยังไงคะ เกรดเฉลี่ยไม่ได้มาตรฐานที่โรงเรียนตั้งไว้เลยนะคะ ถ้าขืนเป็นอย่างนี้ต่อไป มีหวังครูอาจจะไม่ได้บรรจุในปีหน้าก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งจะต้องมีเรียนเสริมนะคะ คณิตอังกฤษสังคมภาษาไทย 1 2 คงไม่พอนะคะ สงสัยจะต้องเสริมเป็น 4 5 6 7 8 9 ระดับ 10 ไปเลยละกัน นี่ไงเรียน ก็เอามานอน โตขึ้นเธอจะทำงานอะไรฮะ ขนาดเรียนยังไม่สนใจเรียน เฮ้ย มีหน้าล่ะ อยู่ห้องบ๊วย หน้าตาก็โง่โง่ นี่ ผมมาหัดตัดมั่งนะ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ตัดผมมาเมื่อไหร่ รับรองฉันถึงบ้านแน่ นี่ทำอะไร โอ้โห ง่ายขนาดนี้ยังตอบไม่ได้ เอาสมองไว้ที่ไหนจ๊ะหึ วันหลังอ่ะ อย่าลืมเอาสมองมาด้วยนะ มาโรงเรียนน่ะ ไม่ใช่เอาไว้บ้าน เข้าใจไหม นี่ก็เล่นแต่โทรศัพท์ เดี๋ยวพักเที่ยง เอาโทรศัพท์มาให้ฉันด้วย ฉันจะโทรหาผู้ปกครองของเธอ
ไม่นะคะครู หนูก็แค่
แค่อะไร หรือเธอจะถ่ายคลิปฉัน เอาไปลงโซเชียล เอาโทรศัพท์มานี่ และฉันจะเขียนรายงานเธอ นี่ก็อีกคน เฮ้ย โรงเรียนของเรามีชื่อเสียง เสื้อนักเรียนน่ะ ซักด้วยนะ เลอะอะไรเนี่ย เฮ้ย น่าเบื่อเด็กพวกนี้ และดูครูสิ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนไม่ได้เลยนะ ใส่สลึกยันสะดือเลยนะ ไม่ทราบว่าเย็นไหมคะคุณครู ข้างหน้าก็ใส่เสื้อให้มันปิดคอใส่กระดุมหน่อยนะคะ แบบนี้ นักเรียนเขาก็จะเอาเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ถ้าอยากจะแต่งตัวสวย ฉันแนะนำให้ครูทำอาชีพอื่นดีกว่านะคะ ว่าไงคะคุณครูสมปอง ไม่ได้นอนหรอคะเมื่อคืน ดูบอลดึกใช่ไหม แต่ละคนไม่ได้เรื่องเลยนะคะ นอนให้เยอะๆ จะได้มีกำลังในการสอนนักเรียนนะคะ คุณครูสมปอง มองฉันทำไมคะ คุณครู งานตัวเองมี ก็รีบๆทำสิคะ ได้ข่าวว่าห้องคุณครู ก็รองบ๊วยไม่ใช่เหรอคะ เสียดายนะคะเนี่ย จบมาจากเมืองนอก แต่นักเรียนโง่มากเลยนะคะ ห้องครูเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจะเก่ง ที่แท้ ก็ธรรมดา ฉันไปสอนดีกว่า ห้ามสายแม้สักนาทีเดียว สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เป็นวันส่งรายงานวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ คุณครูให้เวลาถึง5 โมงเย็นเท่านั้น ถ้าใครไม่ส่ง ถือว่าคะแนนไม่ได้นะจ๊ะ อย่าหาว่าครูร้ายนะ เพราะครูสั่งตั้งแต่ต้นเทอมแล้ว ไม่ใช่เพิ่งสั่ง 5 โมงเย็นห้ามเกินแม้แต่นาทีเดียว และส่งให้ถึงมือฉัน ถ้าไม่ถึงมือ โมฆะนะจ๊ะ อ่ะ เอาการบ้านมาส่งด้วย ที่ฉันสั่งไปเมื่อวาน นี่ปีเตอร์ เธอไม่ฟังฉันพูดเลยเหรอ ดี เอาโทรศัพท์มานี่ ฉันจะโทรฟ้องผู้ปกครองของเธอ ว่าขณะเรียนเธอไม่ตั้งใจเรียน และแล้วก็ถึงเวลาเกือบจะ5 โมงเย็น รายงานของนักเรียนทุกคนต้องมาอยู่ที่โต๊ะ แต่คุณครูอนง เธอจะแกล้งนักเรียนที่ขี้เกียจทั้งหลาย โดยการย้ายมาอยู่อีกห้องหนึ่ง ซึ่งแน่นอนทำให้นักเรียนทั้งหมด หาคุณครูไม่เจอ และไม่ได้ส่งรายงาน
ฉันบอกพวกนายกันกี่ครั้งแล้วว่าให้รีบๆทำ เห็นไหม ก็รู้นี่ว่าครูเขาใจร้ายแค่ไหน ด่วนเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณครูอยู่ไหนแล้ว จะ5 โมงแล้วด้วย เร็วๆ อีก10 นาที เฮ้ย
ตั้ง10 นาทีทันอยู่แล้วน่ะแหม อ้าว คุณครูไปไหนแล้วล่ะ
นั่นน่ะสิ นี่ใกล้จะ5 โมงแล้ว เหลืออีกไม่กี่นาที ทำยังไงดีเนี่ย ไปช่วยกันตามหาเร็ว
โอ้โห โรงเรียนออกจะกว้าง10 นาทีไม่มีทางทันแน่
หรือว่าคุณครูตั้งใจจะแกล้งพวกเรา เห็นพวกเราขี้เกียจ คุณครูก็เลยแกล้ง ใช่ไหม แน่ๆเลย ใช่งั้น เรารีบตามหาคุณครูโดยด่วนเลย
นายว่าคุณครูจะแกล้งพวกเราเหรอ เขาจะแกล้งไปทำไมอ่ะ
ก็คุณครูเขาไม่ชอบขี้หน้าพวกเราไง ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ย อย่าให้รู้นะ ว่าคุณครูเป็นอย่างนั้น ฉันไม่เอาไว้แน่
<laughs> 5 โมงพอดีเป๊ะ ไม่มา ก็ถือว่าโมฆะนะจ๊ะ ศูนย์อยู่ตรงหน้าเห็นเห็น เป็นไงล่ะ ตอนเรียนอยากขี้เกียจดีนัก มาขยันวันสุดท้าย มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วล่ะ
เฮ้ย5 โมงแล้วด้วย นั่นไง คุณครูอยู่นั่นไงแล้วพวกเราเร็ว ครูครับ ครูครับ ผมเอารายงานมาส่งครับคุณครู
Sorry นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้5 โมงแล้ว พวกเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะส่ง เพราะฉะนั้น กลับไปได้แล้วจ้ะ รอดูเกรดสวยๆ เกรด0ไงจ๊ะ สำหรับวิชาฉัน
อย่างนี้ไม่ยุติธรรมนะคะคุณครู ทำไมคุณครูไม่อยู่ในห้องพักครู คุณครูออกมาอยู่นอกห้อง แล้วจะให้พวกผมไปหาที่ไหน นี่คุณครูแกล้งกันชัดๆนี่นา
ปากดี ฉันเป็นครูเธอ จะมาขึ้นเสียงกับฉันเหรอ
เฮ้ยแบ็คแมนอย่าทำอย่างนั้นเลยถ้าเราไม่ได้ส่งติดศูนย์เราไม่จบแน่นอนนะ
ด้วยความที่ทุกคนกลัวว่าจะไม่จบ เขาจึงขอร้องและอ้อนวอนให้คุณครูรับงาน แต่คุณครูก็ไม่สนใจและไม่รับงาน แถมยังให้วิชานี้เป็นศูนย์กับทุกคนอีกต่างหาก คุณครูดูหน้าทุกคนและยิ้มด้วยความสะใจ เพราะเธอเป็นเด็กขี้เกียจ คุณครูจึงเกลียดมาก แต่เด็กเหล่านั้นกลับมองด้วยความเครียดแค้นที่คุณครูใจร้าย หลังจากที่นักเรียนกลุ่มนี้ไม่ได้ส่งรายงาน พวกเขาจึงปรึกษากันว่า ทำยังไงดีเนี่ย แบ็คแมน เราไม่ได้ส่งรายงาน มีหวัง ไม่จบแน่นอนเลย
นั่นน่ะสิพวกเราไม่จบแน่เลยแบ็คแมน
ทำไมครูอนงใจร้ายขนาดนี้นะ เฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ เป็นครูก็น่าจะใจดีบ้างนะ
แล้วทีนี้พวกเราจะเอายังไงดีล่ะกลับไปบ้าน ถ้าพ่อแม่รู้โดนตีแน่นอน
ฉันคิดแผนดีๆออกแล้ว พวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงไป ในเมื่อแกล้งเราได้ เราก็แกล้งกลับได้เหมือนกัน ครูแบบนี้ต้องเจอพวกเรา ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันจะบอกแผนให้พวกนายฟังก็แล้วกัน
ว่าแต่ แกล้งแบบไหนหรอ รุนแรงหรือเปล่า ถ้ารุนแรงฉันไม่เอาด้วยนะ ฉันกลัว
อย่าป๊อดไปหน่อยเลยน่าเยายไอ้เฮ้ย คุณครูแบบเนี้ยต้องเจอซะบ้าง ใช่ไหมแบ็คแมน บอกมาเลย พวกเราพร้อมจัดการ ฉันว่าฉันจะแกล้งคุณครูให้อยู่ในห้องทั้งคืน พวกนายว่าเป็นยังไง
เออแบบนี้ดีชอบชอบเพราะว่าไม่เป็นอันตรายอะไรมากอย่างมากก็นอนโรงเรียนหนึ่งคืนทุกคนว่าจริงไหม
และแล้วเด็กทั้งหมดก็เริ่มแผนการ โดยหลอกคุณครูอนงว่าผอ.เรียกให้ไปพบที่ห้อง
คุณครูครับ ผอ.เรียกพบที่ห้องครับ
อย่างนั้นหรอกเหรอจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นก็ขอบใจมากละกัน ยังมีส่วนดีบ้างนะเธอเนี่ย ว่าแต่ผอ.จะเรียกพบฉันทำไมนะ ขอประทานโทษนะคะ ท่านผอ.
อ้าว ไม่อยู่หรอกเหรอ หรือว่าไปห้องน้ำ แต่ฉันเหมือนคุ้นๆว่า ท่านขับรถออกไปแล้วนี่นา หรือยังไง ไม่เป็นไร รอก่อนก็ได้ จะคุยเรื่องอะไรนะ และแล้วแผนที่หลอกคุณครูมาที่ห้องผอ.ก็สำเร็จ พวกเขาจึงวางแผน ที่จะใช้เชือกมัดที่หน้าประตูห้อง เพื่อที่จะไม่ให้คุณครูออกมาจากห้องนี้ได้ ทุกคนต่างตื่นเต้นและดีใจ
เย้ ในที่สุดคุณครูก็เข้าไปในห้องผอ.แล้วผอ.กลับไปตั้งนานแล้ว คุณครูไม่รู้หรอเนี่ย ไป
มา เอาเชือกมา ฉันจะเป็นคนมัดเอง ขังไว้อย่างนี้สักคืน ตอนเช้า เราค่อยมาปลดล็อกแล้วกัน แค่เชือก ถ้าดึงแรงๆ ก็ขาดแล้ว
ว่าแต่จะไม่เป็นอะไรแน่นะแบ็คแมน
ก็แค่อดข้าวหนึ่งมื้อ แล้วก็ไม่ได้อาบน้ำ ก็เท่านั้นเอง ไปกันเถอะ อย่ามัวแต่สงสารเลย ที่ครูล่ะ ใจร้ายกว่าพวกเรา ไม่เคยสงสารเรา แค่นี้ยังน้อยไป ไป กลับบ้านดีกว่า วันนี้ฉันจะเลี้ยงซูชิทุกคน จริงดิแบ็กแมน โอ้โห โคตรเท่เลยเพื่อน ถ้าอย่างงั้น ไปพวกเรา แบ็กแมนเลี้ยงซูชิ โอ้โห นายนี่สุดยอดหัวหน้าเราเลยจริงๆนะ แบ็กแมน
จริงด้วย ทั้งฉลาดทั้งหล่อ และก็รวยอีกต่างหาก เฮ้ย ว่าแต่แบ็คแมน เนี่ย คุณครูจะไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฉันกลัว ถ้าคุณครูตกใจและตายขึ้นมา
มีหวัง พวกเราติดคุกแน่นอน จะบ้าหรือไงไอ้ ไม่มีผีครูจะตกใจได้ยังไง อย่างมาก ก็แบบที่แบ็คแมนบอกนั่นแหละ ไม่ได้กินข้าว และก็ไม่ได้อาบน้ำเท่านั้นเอง เด็กๆทุกคนคุยกันอย่างสนุกสนาน เรื่องที่แกล้งครูได้ ส่วนครู เธอก็รอแล้วรอเล่า ผอ.ก็ไม่มีวี่แววที่จะมาสักที และนี่ก็เริ่มที่จะดึกแล้วด้วย คุณครูอนงจึงตัดสินใจที่จะไม่รอผอ.ต่อไป เธอคิดว่าพรุ่งนี้ค่อยมาพูดคุยกันก็ได้ เฮ้ย ผอ.ไปไหนของเขานั้นเนี่ย นัดและก็ไม่อยู่ กลับบ้านก่อนดีกว่า ถ้ามีอะไรท่านคงเรียกเองแหละน่าพรุ่งนี้ หรือว่าท่านจะลืม ช่างมันเถอะ กลับบ้านดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ฉันเริ่มหิวข้าวแล้ว เฮ้ย ตายจริง ประตูล็อก ประตูล็อก ใครก็ได้ อยู่ข้างนอก ช่วยด้วยค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ คุณครูอนงพยายามร้องเรียก ทั้งเคาะประตู ทั้งตะโกน เธอเขย่าประตู แต่เหมือนว่าจะไม่มีใครได้ยินเธอด้วยซ้ำ คุณครูเริ่มเหนื่อย และท้อขึ้นมา อะไรกันเนี่ย ฉันยังติดอยู่ข้างในนี้อยู่เลยนะ ฮ่าหรือว่าภารโรงมาปิดห้องหมดแล้วเหรอ จริงสิ คงจะเป็นแบบนั้น เฮ้ย เอายังไงดี ตอนนี้หิวมากเลยด้วย หลังจากที่เด็กทั้งหมด กินอาหารเย็นเสร็จแล้ว เขาก็เริ่มจะแยกย้ายกันกลับบ้าน วันนี้สนุกและอิ่มที่สุดในโลกเลยเนาะไอ้เนาะ
ใช่ อย่างนี้ต้องขอบคุณแบ็คแมนแล้วล่ะ ขอบคุณนะแบ็คแมน
ไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็กลับบ้านกันดีๆล่ะ พรุ่งนี้ใครมาถึงโรงเรียนก่อน ก็ไปแกะเชือกออก เข้าใจไหม ฉันก็จะกลับบ้านแล้ว ง่วงมากเลย โอเค ตามนี้แล้วกันนะ ถ้าใครไปถึงก่อน ก็ไปแกะเชือกออก เข้าใจไหม
และแล้วเด็กทุกคนก็แยกย้ายกันกลับมาบ้าน แบ็คแมนก็ทำการบ้านวิชาอื่น ตอนนี้เขาไม่ได้นึกถึงครูอนงเลยแม้แต่น้อย เพราะเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำไม่ได้เลวร้ายและรุนแรงอะไรขนาดนั้น
เฮ้ย เป็นครู และทำตัวแย่ก็ต้องเจอแบบนี้แหละ เป็นใคร ใครก็โมโหเหมือนกัน พรุ่งนี้ผมจะไปปลดล็อกให้นะครับคุณครู หวังว่าคุณครูจะไม่เป็นอะไรนะครับ นอนดีกว่า
ทางด้านของคุณครูอนง เธออยู่ในห้องนั้นเพียงลำพัง เธอไม่สามารถติดต่อใครได้ เพราะมือถือก็ไม่ได้เอามา ส่วนโทรศัพท์ที่โรงเรียนดูเหมือนว่ามีใครบางคนจะเอาสายโทรศัพท์ออก เช้าวันต่อมา แบ็คแมนซึ่งมาโรงเรียนคนแรก เขาก็ตั้งใจที่จะไปดูครูทันที
เฮ้ย ต้องรีบแล้วสินะเนี่ย ถ้าใครมาเห็นว่าห้องนั้นปิดอยู่ รับรองเป็นข่าวใหญ่แน่นอน ฉันต้องรีบไปแกะเชือกออกก่อน และทำเป็นว่าไม่เกิดอะไรขึ้นทั้งสิ้น ใช่ มันต้องเป็นแบบนั้น เฮ้ย คุณครูออกมาก็จะไม่รู้ว่าใครทำ แกะ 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 เฮ้ย ห้องเงียบดีจัง สงสัยจะยังไม่ตื่นนะสินะ
แบ็คแมนทั้งตื่นเต้นและดีใจ ที่เขามาโรงเรียนคนแรกและยังไม่มีใครเห็นว่าห้องนี้ถูกปิด เขาค่อยๆเดินออกมาด้วยความรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก ส่วนคุณครูที่อยู่ในห้อง ตอนนี้ เธอได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังจากที่แบ็คแมนแกะเชือกที่หน้าห้องผอ.ออกแล้ว เด็กทุกคนก็มานั่งรวมตัวกัน พูดคุยเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด แบ็คแมน เมื่อเช้าอ่ะ มาเอาเชือกออก เอ้ย รถพยาบาลนี่นา มีใครเป็นอะไรหรือเปล่านะ เออ ช่างมันเถอะ แบ็คแมน ครูอนงเข้ามาเห็นหรือเปล่าเมื่อเช้าอ่ะ ตอนที่แกะเชือกออกน่ะหืมมีอะไรเหรอแบ็คแมน รถพยาบาล ใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง หรือว่า
หรือว่า จะเป็นคุณครูอนง ใช่หรือเปล่าแบ็คแมน เธอรีบไปดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น
นี่อีไอซ์พูดอะไรบ้าๆ คงไม่เป็นแบบนั้นหรอกน่ะ
ก็ฉันกลัวนี่นา กลัวว่าคุณครูจะตาย
อยู่ทั้งสองคนแหละนะ ตามฉันมา อ้าว นั่งกันอยู่ได้ รีบๆมาดูสิ ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย ก็ขออย่างเดียว อย่าให้คุณครูช็อกจนหัวใจวายตายคาห้องผอ.ก็แล้วกัน ไม่อย่างนั้นพวกเราได้ตายแน่
รอฉันด้วยสิ เฮ้ย หยุดทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นหรอ แบ็คแมน นั่น มาทำอะไรกันเยอะแยะ ที่หน้าห้องผอ.น่ะ
นี่ เธอเลิกโวยวายสักทีได้ไหม และหยุดพูดหยุดอะไรทั้งสิ้น ทำตัวเนียนๆ และไปดูข่าวว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อย่าให้มีพิรุธล่ะ เข้าใจไหม มีอะไรเกิดขึ้นหรอครับ มีคนแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ข้างใน มีคนตายเหรอครับ ใช่ อยู่ข้างในเนี้ย ห้ามใครที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าเด็ดขาดนะ ไป พวกเธอก็ไปเรียนกันได้แล้ว ไม่ใช่เรื่องของเด็กๆ
คุณครูอนงแน่ๆเลย ใช่ไหมคะ แบ็คแมนคุณครูอนงใช่ไหมแบ็คแมน
นี่อีไอซ์ปากดี เดี๋ยวเขาก็รู้หรอก ว่าพวกเราเป็นคนทำ
ก็ฉันกลัวนี่นะ คุณครูตาย คุณครูอนงตาย ฝีมือพวกเราทำยังไงดีล่ะ เราจะติดคุกหรือเปล่า
ถ้าเขาจับได้ ก็ต้องติดคุกแน่นอน เราไม่รอดอยู่แล้ว ฆ่าคนตายเชียวนะ เธอก็รู้นี่ ฆ่าคนตาย มันก็ต้องติดคุก
ระหว่างที่ทั้งหมด กำลังพูดคุยกันอยู่ เรื่องของครูอนง แบ็กแมน ก็ได้มองขึ้นไป ยังจุดเกิดเหตุอีกครั้ง เขาก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นร่างของครูอนง ยืนจ้องมาที่กลุ่มพวกเขา แบ็กแมน เป็นอะไรไปนะ แบ็กแมนไม่ได้พูดอะไร ได้แต่ชี้มือไปที่ประตู เด็กๆทุกคน ต่างค่อยๆหัน ตามมือของแบ็กแมนไป แล้วทุกคน ก็ต้องตกใจ กับสิ่งที่เห็น นั่นมันครูอนงนี่นา
อย่าบอกนะ ว่านั่น คือผีครูอนง ทำยังไงดีฉันกลัว
ใช่ พวกเราก็กลัว ทำไงดีล่ะ แบ็คแมน
ไม่ทันที่จะจบเสียงพูด แบ็กแมนรีบวิ่งออกจากตรงนั้นทันที เขาต้องการที่จะกลับบ้าน เขาวิ่งไปยังหน้าประตูโรงเรียน แต่ทันใดนั้น เขาก็เห็นร่างลางๆ แบ็กแมน หยุดนิ่ง ไม่วิ่งต่อไป เขารู้สึกกลัวมาก หยุดทำไมล่ะแบ็กแมน นั่น คุณครูอนงนี่นา เด็กทั้งหมด ค่อยๆเดินเข้าไป หาสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า ตอนนี้เขารู้แล้วว่าไม่มีทางหนี เขาจึงค่อยๆเดินเข้าไป เพื่อที่จะขอโทษ เขาสำนึกผิดแล้ว กับสิ่งที่ผ่านมา
พวกเรา ขอโทษ ครับคุณครู พวกเราผิดไปแล้ว พวกเราเป็นเด็กเกเร ไม่เชื่อฟังคำสั่งของคุณครู แกล้งครู พูดจาไม่ดี ผมขอโทษนะครับ คุณครูอย่าทำอะไรพวกเราเลย นะครับ
คุณครูอนง เธอทั้งโกรธทั้งแค้น ที่เด็กพวกนี้ ทำให้เธอต้องตาย แต่เมื่อเธอมาคิดดูอีกที เธอ ก็มีส่วนผิดและ